ผมบ่าวอีสานบ้านนาครับ บ่าวอีสานบ้านนาผ่านมา เรียนน้ำแม่ครับผมแม่สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
แม่สวัสดีครับอันนี้แม่เลี้ยงงัว งัวดำพันหยังแม่พันหยังแม่นี่
เขาว่าอะไรนะไอ้ โกเบอะไรเขา
อ๋อโกเบ้บ่ให้จับบ่นี่ให้จับบ่
มาที่อะไร ไม่ให้จับ
โอ้เขาบ่ให้จับ
จ้ะ
แม่ครับไอ้ผมสิถามแม่เบิ่งแม่ปลูกอ้อยสุพรรณบุรี50เนาะแม่เนาะ สุพรรณบุรีที่แม่ขยายพันธุ์ตอนนั้นเนาะ ที่แม่ปลูกแล้วขยายแม่นบ่
ย้ายมาพันนี้มาแค่นี้ไหนมาย้ายแค่นี้เดียวเองอันนั้นมันพันอะไรไม่รู้พันฝั่งนู้นอ่ะ
อันนี้อ้อยคั้นน้ำอยู่ฝั่งนี้บ่แม่นี่ แม่ปลูกไว้ก่อนได้บ่มาพาผมเบิ่งจักหน่อยมาแม่มาสิถามแม่จักหน่อยนี่ว่า แม่ปลูกจักไรจังไดนี่
อันนี้ปลูกแค่ ไม่ถึงไร่เราหรือไงนี่น่ะ พันนี้น่ะ
บ่เอาแม่ขยายตอนนั้นแม่ขยายได้นะหลายๆตัว ก็แม่ขยายออกตอนนั้นแต่ว่าแม่
ย้ายแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เอาขยายได้ส่ำนี้นะ อ๋ออันนี้แม่เซ็ตหน้าน้ำ โอ้ที่ว่าเซ็ตเขาเกี่ยวเขาแล้วแม่ก็ปลูกนั่นนี่
จ้ะ
ก็เซ็ตเขาปลูกตั้งแต่เดือนไหนก็แสดงว่าเดือนธันวาคมบ่
เดือน ไหนเนาะ เดือนมกรากุมภา มันเสร็จหน้านาแล้วน่ะ มกราอย่างนี้แหละมกรากุมภานี่แหละ
อ๋อ มกรากุมภาแม่ปลูกกันบ่เริ่มปลูกกันบ่นี่ แม่จู้มาเบิ่งไกลๆนะแม่มาเบิ่งไกลๆมา
ก่อนนั้นหรือเปล่าอ่ะก่อนในพฤศจิกาหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ แม่ครับไอ้นี่แม่ทำไมมีคนมาถามสื่อแม่ขายบ่ แม่ได้ขายบ่นี่
ไม่ขายหรอก
โอ้ อันนี้คือว่าแม่ปลูกอันนี้ก็ได้ป่ะปลูกงัวไปก่อนเบิ่งถามแม่เบิ่งจักหน่อยนี่ โอ้แม่มันยาวแห้งตัวแม่นี่สูงล่ะ มันคือว่ามันเคลื่อนมันคานแล้วน่ะมันคานเคลื่อนล่ะ โอ้งามคักแม่เอ้ย แต่ก็ดีคักแม่อ้อยสุพรรณเนาะแม่เนาะ แม่ไปได้พันตอนแรกแม่ไปได้พันมันจะทางไหนแม่
มาจากไหนเนาะตอนนั้นมากับ
แม่มาเชื่อเพิ่งบ่
เริ่ม
ที่เขาพอใส่ถุงแม่
นั่นแหละ
ที่ว่าถุง50 บาทหรือเท่าใดเนี่ยที่ว่าแม่ ที่ว่าต้นมันใหญ่หรอแม่ อ๋อนี่บ่ ก็ใหญ่แห้งแม่เนาะแม่เนาะกระไรไก่แล้วแต่แม่อันนี้แม่สิปลูก ไว้คั้นน้ำขึ้นจะไหน แม่สิปลูกไว้คั้นน้ำขึ้นจะไหน
ถ้าส่งโรงงานได้ก็จะส่ง
อ๋อส่งโรงงาน เอ้าคือยังว่าปลูกส่งโรงงานอ้อยคั้นน้ำแม่ก็บ่คั้นน้ำขายติ
คั้นน้ำขายมันไม่มีเครื่องถ้ามีเครื่องมันก็คั้นน้ำขายเลย
อ๋ออันแม่เครื่องบ่แม่นพอไปเอามาแล้วติบ่แม่นบ่
บอ
เอ้าก็ว่าให้ว่าสั่งไว้แล้ว
ยัง มันปลูกแค่ขยายแค่นิดเดียวเอง
อ๋อขยายแต่สำนี้ก็บ่ได้น้อยได้แม่บ่แม่นน้อยได้หลายกันได้นี่ คั้นน้ำสุพรรณบุรีสุพรรณบุรี50อยู่บ้าน อันนี้อ้อยแม่นี่อยู่บ้านได้แม่นี่อ้อยสุพรรณบุรี50นี่แม่ ถ้าหามีผู้ใดอยากได้พันธุ์อยากได้ พันธุ์ไปปลูกไปหยังไปขยาย แม่ ถึงว่าแม่ไม่ถึงว่าอ้อยนี่นะ ป่าอ้อยนี่ในทุ่งนานี่นะเนาะแม่เนาะ น้ำก็ขังท่วมอยู่นี่ แต่ว่าคือสิบ่ตายเนาะ
บอ
สูงคักอิวหลิวเลยวันนี้โอ้ยงาม <laughs> งามคัก แม่ถึงว่า แม่อยู่อันนี้บ้านหยังนี่แม่ปลูกแม่นี่
บ้านโคกละลอก
บ้านโคกละลอก
โคกละลอก
โคกละลอกตำบลโคกยาง
จ้ะ
ตำบลโคกละลอกตำบลโคกยางเนาะ
จ้ะ
อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ หาไผปลูกยากไหมหาแม่ปลูกง่ายเพื่อแม่บ่มีหรอก ของน้องก็ปลูกกันแต่ว่าปลูกบ่หลายส่ำนี้ อันนี้ถือว่าหลายเด้นี่ แต่ย่าไปฮอดพุ่นทางหลังนั่นบ่แม่นแม่นบ่
ทางนั้นบ่แมนนี่มีแต่ทางนี้แหละมันถึงไม่ถึงไร่หรอกนี่แหละทางนี้แหละ
อ๋อ
แค่นิดเดียวเองอันนี้น่ะ
อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50ถ้าแม่นว่าแม่ผู้ใดอยากสนใจก็มา ถามแม่ได้เนาะอยากได้พันธุ์เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่ขายบ่แพงเนาะ แม่ขายเป็นตันหรือจังได ถ้าแม่นมีคนมาขอซื้อแม่
ก็ขายยังไงขายเป็นตันมั้ง
พอซื้อ
ขายยังไง
ฮะ
พูดถึงเขาขายยังไงแม่ก็ยังแม่ได้ขายสักที
อ๋อก็เอ้ยก็มาคุยกับแม่พอแต่ว่าพอเพิ่นสิแต่ไม่มีคนซื้อเพิ่นก็ขายให้อยู่แล้วแบ่งให้ขายได้เนาะ ถ้าซื้อพอหยังซื้อพอหยัง บ่นี่แม่พอนี่แม่พอที่ปลูกนี่แม่
ก็ชีวิต
พอสวิตเนาะพอสวิตบ้านโคกละลอกถ้าแม่นว่าอยากได้พันธุ์เนาะแม่เนาะมาถามไปปลูกได้เนาะแม่สำหรับคนที่อยากเฮ็ดอ้อยคั้นน้ำเนาะ แม่นบ่แม่ นี่อ้อยคั้นน้ำ
เรา ยังไม่ได้ถามตาเลยว่าแกจะขายหรือเปล่า
อ๋อแต่ว่ามาเบิ่งก่อนก็ได้ผู้ใดอยากมาเบิ่งงานเนาะแม่เนาะ
จ้าขอบคุณก่อน
อยากผู้ใดอยากมาดูงานก็มาเบิ่งได้เนาะแม่
จ้า
ไอ้เรื่องการปลูก ได้แม่ปลูกจะได้แม่ปลูกแบบอ้อยโรงงานบ่
จ้านี่ปลูกแบบ โรงงานเลยปลูก
ปลูกว่าง
ใส่ร่องเลยไม่เพาะไม่อะไรหรอกวางเลยวาง
ปลูกว่าง ว่างเด็ ดตัดบ่หรือตัดเลย
ไม่ได้ตัด
ว่างยาวไปเลยนะ
วางยาว
ว่างท่อนยาวนี่นะ
จ้า
เอาบ่ได้ตัดซับซับปั๊บปั๊บบ่
บอ
เอา ก็แม่นเขาซับนำบ่แม่นบ่
ถ้าเราขยันเราก็สับ
อ๋ออันนี้แม่ปลูกยาวไปเลย
ทำไม่ได้ จ้ะยาวเลยรถเขาปลูกให้
แล้วตามันได้แม่ตามันสิขึ้นเองมันบ่
ไม่ รถเขาปลูกให้
อ๋อรถอ๋อใส่รถนะแม่นี่ อ๋อใส่รถปลูก
ใส่ยาวๆแล้วรถเขามันก็ตัดอะไร
อ๋อใส่รถปลูกนะแม่นี่ แล้วก็ที่เขาใส่ไอ้รถที่เขาไอ้ไว้ข้างหลัง
แต่รถปลูกเรื่อง จ้ารถนั่นแหละนั่นแหละใช่
ที่เขาตั้งขึ้นนะแม่นะ
จ้า
แล้วก็เอาเฮาก็มีคนเอาตั้งจังซี่นะแม่
นั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละ
มันก็สิตัดอัตโนมัติบ่แม่อ๋อใส่รถปลูกบ่นี่
จ้า
อ๋อว่าแต่ปลูกเอง
รถตัดรถปลูก
โอ้ใส่รถปลูกนี่เสมอดีเนาะแม่เนาะแต่กอดีแฮงโอ้ ยอมรับเลยแม่ลำใหญ่แฮง ถ้าแม่ เดี๋ยวผมย่างออกไปเบิ่งที่พุ่นเด้อแม่เด้อ
จ้า
ออกไปพุ่นได้ยินบ่
ได้
เดี๋ยวผมย่างเบิ่งจักหน่อยเด้อแม่
จ้า
ลำเหลืองดีเนาะแม่เนาะ ให้แม่เข้ารอดเบิ่งดีบ่ มาเบิ่งอ้อยแม่พุ่น แม่ไอ้ย่าไปฟรีแม่นบ่เนี่ยนั่น
จ้าเราก็มีชนะมาถึงชนะนี่ชนะก็ออกไปทางนู้นเลย
บ่ไอ้ทางนี่แนมเห็นนี่แม่
จ้า
บ่ไม่ถึงว่าอ้อยแนมเห็นนี่แม่นคือกันบ่
จ้าแค่นี้นะแค่ไอ้ฝั่งทางนี้น่ะฝั่งทางนี้ไม่ใช่
อ๋อฟังนี่บ่แม่น
ฝั่งทางนู้นไม่ใช่
เอามันเป็นอ้อยพันธุ์อื่นบ่
พันนี้บ้างแหละฝั่งนี้3-4 ร่องแล้ว พันอื่น
ผสมกันบ่ แม่ล้อมลวดน้ำแม่ล้อมลวดน้ำนี่ เบิดหลายบ่แม่นี่ โอ้ เขาวานงามเนาะแม่เนาะ เขาวานงามครับนี่อ้อยแม่นี่อ้อยนี่ งามเบิ่งอ้อยก็จะหน่อยนะแม่เด้อ ขอชมได้ไหม ครับผมนี่อ้อยสุพรรณบุรี50ของแม่ครับที่บ้านโคละลอก ผมสิพายางเบิ่งพอดีเพิ่นเอางัว ครับ เพิ่นปลูก